ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบกันครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คนักเตะแพ็คใหม่นะคนรวมไปถึงอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็มาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงและก็สิ่งที่เข้ามาใหม่ในส่วนของวันจันทร์นะครับ เรามาเริ่มดูที่ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มี สอง อีเวนต์เลยกันนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปทุกคนเริ่มที่ทัวร์อีเวนต์ของ J League นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับสำหรับของรางวัลก็คือ หกหมื่น จี พี แล้วก็ไอเทม Up Skill หรือว่า Skill Training นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมในส่วนของวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับ ต่อมาอย่างที่ สอง คือในส่วนของ Challenge Event ของ J League นะครับวันนี้ก็มีการแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมนะครับในส่วนของวันจันทร์นะทุกคนสำหรับของรางวัลก็คือ Challenge ที่หนึ่งนะครับรับไอเทม Up Skill ไป หนึ่ง อันนะครับแล้วก็ Challenge ที่ สอง ก็รับไอเทม Up Skill ไปเช่นกันนะทุกคนแล้วก็ Challenge ที่สามนะครับเป็นการแจกฟรี ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin นะครับวันนี้ก็มีการแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมนะครับในส่วนของวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์การแจกฟรีนะทุกคน เรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับข้อสำหรับวันจันทร์นี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คของ National Team Selection ของเยอรมนีนะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วนะครับสำหรับวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับสำหรับแพ็คของทีมชาติเยอรมันนะครับ ก็มีมาทั้งหมด แปด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยชาร์ลอตเทอร์เบกนะครับเลรอยซาเน่นิโคลัสโชเล่ทุกคนฮอปแมนนะครับรุมแล้วก็ฟูคุกมาริโอเกอร์เซ่แล้วก็มูโกโก้นะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และแพ็คที่จะมาแทนที่ก็คือแพ็คของ Fan Choice League One Uber S ทุกคนหรือว่า Club เอ็ม วี พี ของ ลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองนะครับก็มีทั้งหมด ยี่สิบ คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่นะครับโจนาธานเดวิดเบนเยดแดร์ทุกคนแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับอเล็กซิสซานเชสโฟฟาน่าอะไรประมาณนี้นะครับก็มีมาทั้งหมดถึง ยี่สิบ คนเลยด้วยกันนะครับก็สำหรับแพ็คนี้นะครับพิเศษก็คือเปิดได้ไม่จำกัดทุกคนก็สามารถเหมาได้ทั้ง ยี่สิบ คนเลยนะครับสำหรับแพ็คของลีกเอิงฝรั่งเศสที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันจันทร์นี้นะครับ และอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าก็เป็นการดับฝันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่เวอร์ชันของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับอันนี้ก็คือดับฝันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ์ดไฮไลท์ของเมสซี่นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันดีนะครับคนก็คือเลโอเนลเมสซี่นะครับได้ทำการตัดสินใจและก็เลือกไปแล้วนะครับว่าจะย้ายไปสู่ในส่วนของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่และเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือจะไม่มีเวอร์ชันของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาในส่วนของการ์ดไฮไลท์หรือว่าการ์ด feature แล้วนะครับทุกคนสำหรับเลโอเนลเมสซี่นะครับและก็ในส่วนของวันจันทร์นี้นะครับก็เป็น เลโอเนลเมสซี่เวอร์ชันสุดท้ายในสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงเช่นกันนะครับเพราะว่าเลโอเนลเมสซี่ก็คือทำการย้ายทีมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีใครอยากได้เวอร์ชันสุดท้ายในสีเสื้อของเปเชของเลโอเนลเมสซี่กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ